น้องหมาปอมน้อยนะคะ มาอาบน้ำสางขนแล้วก็เจ้าของบอกว่าอยากให้เล็มกลมให้หน่อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
นี่นะคะ พี่ช่างกำลังตัดเล็มขนให้น้องอีกรอบนึงนะคะ น้องจะตัดทรงเท็ดดี้นะ น่ารักมาก
เป็นลูกหมาอยู่
<laughs> นี่ น้องเป็นลูกหมาปอมนะคะ น่ารักมากเลย
2 เดือนเกือบ3 เดือน
2 เดือนเกือบ3 เดือนนะ นี่น่ารักมาก น่ากอดน่าฟัดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที
ตัดยากไหมหมา
เหมือนตุ๊กตาเลย
ตัดยากไหมลูกหมา
ยากอยู่ เพราะว่าน้องจะขี้เล่น
แล้วก็ไม่อยู่นิ่งนะคะ
ใช่ค่ะ พี่ช่างก็ต้องคอยจับไว้เนาะ หรือไม่ก็ให้ผู้คุมมาคุม ผู้คุมไหนผู้คุมมานี่สิผู้คุม นี่ผู้คุม <laughs> นี่ โอเค
เรียกว่าฝ่าย entertain
<laughs> ไปนะเจนโอเค
ฝ่าย entertain ลูกค้า
นี่ นี่ น่ารักมากเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนึง